ก็เรื่องช้างแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ก็มีกรณีดูเหมือนจะเป็นการฟ้องร้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระมัง
กรณีของพังแตงโมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่เป็นช้างของกลางที่ถูกนำมาควบคุมเอาไว้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าในเวลาต่อมาพังแตงโมล้มหรือว่าตายค่ะ เมื่อวานนี้คุณเนติวินอมรสินเจ้าของช้างพังแตงโมพร้อมกับทนายความจากสภาทนายความ เดินทางมาที่ศาลแพ่งรัชดานะคะ ยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหาย จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นจำนวนเงินสองล้านห้าแสนบาทถึงสองล้านแปดแสนบาท
อืม
คุณเนติวินบอกว่าซื้อพังแตงโมมาจากบุรีรัมย์ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ตอนนั้นอายุสองปีเอามาเลี้ยงที่สุรินทร์มาหารายได้ร่วมกันเนี่ยนะคะ ทั้งคนทั้งช้างจนกระทั่ง กรมอุทยานแห่งชาติยึดพังแตงโมไปเป็นของกลางที่สถาบันคชบาลแห่งชาติลำปาง แล้วมันก็ป่วยตาย
อืม
สาเหตุมาจากแผลกดทับ ว่าวันนี้ก็เลยต้องการที่จะเรียกร้องค่าเสียหายนะคะ มายื่นฟ้องต่อศาลแพ่ง
และวันนี้วันช้างไทยจะไปทำบุญให้พังแตงโมด้วยนะครับ อ่ะไหนๆวันช้างไทยสิบสามมีนาคมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ